เราพามาดูหน้างานนะครับ กับ เจ้ายันม่าครับ รถ55ของเรานะครับ มาเจองานยากครับหน้างานวันนี้ ขุดหลุมยังไงให้เหมือนขุดสระนะครับ ยอดหน้างานดินสมอง
มาหอดดอด
แกะมา ประมาณปีกว่านะครับ นี่รถประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมง
พ่อเป็นคุณจ๋าหรอบัด
วัดรอบเครื่องอยู่ที่ 1,900 รอบต่อนาที เงินสดอยู่ที่2 ล้านมีทอนนะครับ สนใจติดต่อทางเสียนัท เทอร์โบนะครับ ติดต่อสอบถาม ติดต่อการใช้งานนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นากระแซงนะครับ
รอด ได้รถได้หรอวะ รถแมนก็หอดนี่เดี๋ยวมันดินอันนี้ก็ว่า